เสียงสองก็มาค่ะ เบลล่าโหมดขี้อ้อนน่ารักเวอร์ งานนี้พี่เวียเขาถึงกับเสียอาการเลยแหละค่ะ เป็นนางเอกสาวดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งคนเลยแหละค่ะสำหรับสาวเบลล่ารานีที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอนั้นแฮปปี้ทั้งในเรื่องของการงานและในเรื่องของความรักค่ะ เพราะถึงแม้ว่าในตอนนี้จะอยู่ในช่วงโควิด -19 จะทำให้เธอต้องห่างกับหนุ่มคนสนิทอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกดาวรุ่งจากช่องคู่แข่งแต่งานนี้ทั้งคู่เขาไม่สนเลยค่ะ ยังคงสาดความหวานความน่ารักผ่านอินสตาแกรมกันอยู่เรื่อยๆ แถมงานนี้เองหนุ่มเวียร์เขายังโพสคอมเมนต์สาวเบลล่ากันอยู่บ่อยครั้งด้วยแหละค่ะล่าสุดนี้ทั้งคู่ได้เจอกันและได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งกับการไลฟ์เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Lazada งานนี้ยังทำให้การจำลองสถานการณ์ของ Shopee หวานกระจายเลยแหละค่ะ งานนี้ทำให้หลายๆคนนั้นเห็นมุมขี้อ้อนของสาวเบลล่าด้วยจะน่ารักอ้อนได้มากขนาดไหนมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ